กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆลุงป้านาอาทุกทุกท่านเลยนะ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่าครับพี่ๆซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มากับเพื่อนนุ้ยเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ ผมหนุ่ยครับจากช่องนุ้ยหรือเปล่าครับพี่พี่
ก็นะพี่ๆวันนี้เนี่ยผมจะไปเยี่ยมหญิงสาวกะเหรี่ยงนะพี่ๆก็ ก็ได้เอาของมาให้หญิงสาวกะเหรี่ยงนะส่วนหนึ่งนะพี่ๆก็เป็นของกินนะพี่ๆก็ไม่แน่ใจนะว่าแกเนี่ยจะอยู่ไหมนะซึ่งเมื่อวานเนี่ย ผมไปเนี่ยผมได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ดนะแต่ว่า มันก็เป็นเวลาที่เริ่มมืดพอสมควรแล้วนะเกิดว่าผมเข้าไปเนี่ยถึงผมมีอาวุธก็เถอะนะพี่ๆถ้าผมไปตอนมืดนะคือ เอาเอามันยากเอามันลงยากนะพี่ๆก็นะพี่ๆก็ไปชมคลิปนี้นะฝากพี่ๆนะไปกดติดตามแฟนเพจผมนะเพจ Lek เดินในป่าพี่ๆ ถ้าใครอยากจะ คุยกับผมทางไลน์ก็ ผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะหรือไม่ก็พี่ๆนะไปเอา ไอ ดี ไลน์จากผมนะจากคลิปเก่าๆได้นะพี่ๆมันจะมีนะ ก็นะครับ ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามให้กันด้วยครับไว้ไปเจอกันในคลิปครับพี่ๆ ซึ่งวันนี้นะผมก็จะเดินขึ้นไปนะพี่ๆก็จะไม่ค่อยพูดเยอะนะคือ จะเดินไปเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่า
ระหว่างเดินต้องฟังครับเดินป่านะ
ใช่ครับ เมื่อกี้เนี่ยรู้สึกมันได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ดอีกแล้วนะ
ต้องระวังทุกฝีเท้านะพี่
เนี่ยรู้สึกว่าเมื่อวานผมก็มาเยี่ยมแกนะแต่ผมไม่เจอนะหญิงสาวกะเหรี่ยงน่ะ ไม่แน่ใจนะว่าแกน่ะหายไปไหนนะ
วันนี้
ก็นะพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาสักพักนะคือไม่ถึงนะ
อ๋อ ไม่เคยเลย ยังไม่เจอเลยนะใช่ไหม
มันเราได้ยินเสียงใครเดินมาไม่รู้นะ
ใช่ ใช่
เราเนี่ย
ไม่ได้
ค่อยๆเราค่อยๆพี่ๆผมขออนุญาตเปิดกล้องหลังซุ่มดูนะ
เจอ เจอ
ครับ เราค่อยๆแอบดูนะ
เจอ เกาะ หน้าขึ้นเลยนะ โอ้โหเห็นแบบนี้ เสียงสีขาวเอ๊ะ เบา
ใครพี่ ใครไม่รู้นะ
เดินไปทางนี้
เราค่อยๆแอบซุ่มตามเขาดู
เดินเดินตามไปเลย ไปไปไป
ค่อย เข้าไปเลยเข้าไปแล้ว ค่อยๆเดินตามเข้าไป
เข้าไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเดินตามไป
หรือว่า แกจะเป็นสามีของ แม่ลูกอ่อนหรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เผื่อสามีแกอาจจะกลับมานะ แกเดินเข้าไปดูนะ แต่ว่าเราฟันธงไม่ได้นะอาจจะเป็นคนร้ายก็ได้นะ ผมค่อยๆไปดูนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเดินเขาเดินไปดูเฮ้ย ใช่ไหมเล็กใช่ไหม
เฮ้ย นั่นมัน หญิงแม่ลูกอ่อนนี่ เอ้ยออกมานี่ออกมานี่ เขารู้ นี่คือแม่ลูกอ่อนที่เราจะมาหานี่
เหมือนจะเป็นสามีของ
สามีภรรยานะ
อืม เหมือนสามีของแม่อ่อนอะจะไป
เรารอดูกันนะ อาจจะเป็นสมิงหลอกล่อเราก็ได้นะ
ใช่
นะ อันนี้มันแกมองอะไรก็ไม่รู้นะพี่
ใช่
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แกมองอะไรของแกไม่รู้เฮ้ย
มีเสียงฝีเท้าเลยนะ
เสียงใครย่ำเท้าไม่รู้นะ เฮ้ย เสียงใครอะ
เหมือนแกจะมองแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยเล็กเล็กเห็นอะไรไหมกันนะ
เฮ้ย
เห็นอะไรไหมนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะมี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เล็กเราไปช่วยดีไหม
เหมือนจะเป็นสมิงพาจะมาทำไม ยากเลยนะ เดี๋ยวรอดูกัน
เล็กเราไปช่วยดีไหมเล็กเอาไงดี
เราไปช่วยเหรอ กลัวว่ามันจะเป็นสมิงอะไร ปกติแม่ลูกอ่อนแกบอกว่าแกมีอยู่ตัวคนเดียวนะ เขาบอกผมอย่างนี้นะ
อืม
แล้วนี่คือใครอะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
เราปล่อยมันเถอะเราไปดูแม่ลูกอ่อนกันไป นี่แม่ลูกอ่อน
เอาไงดีเล็ก เราเอาไงดี
เฮ้ย มันเจอพวกพ่อไปนะ
หมูน่าเลย
ใส่หมดแล้วแหละฮะ มันนี่แล้วมันนี่ฮะ ไป เจอผมมันริบนี่ไงพี่ หมดแล้วแหละ ฮะ หมดแล้วแหละ
ดูผู้
เนี่ยน้องยี่สีอ่ะ
สีละ
เยอะปะแหละ
นี่
เชียร์ปะแหละ
เออเออเบอร์อะไร ไม่รู้ ใช่เหรอ ทีแรกแกบอกแกอยู่คนเดียว
แล้วผ่านน่ะเลยเนโอเลยเกเราเมีย
อืม
ยังไม่ได้เวอร์หรอ
อืม
ใช่แล้วครับพี่พี่
ใช่เหรอเล็ก
ปกติหญิงสาวก็เรียนเนี่ย แกจะอยู่ตัวคนเดียวนะ
แม่ลูกอ่อน
เฮ้ย ไอ้สมิงมันฟุบอยู่ตรงนั้นไปไปดูไป โอ้ยแล้วค่ะไม่แกล้งกันนะไปดูสมิงกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะจับสมิงนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะ ขออภัยกล้องสั่นเลยนะพี่พี่ไป
ไป
พี่มันหนี ไปไหน เฮ้ย วิ่งเร็วมาก
หายไปไหนแล้วอะเล็ก
มันวิ่งไปนู่นแล้ว มันวิ่งหนีเร็วมาก
เล็ก แม่ลูกอ่อนหาย
เอ้ย ใช่เหรอ
มึง มึง หายอ่ะ
เฮ้ย
เด็กยังอยู่นี่เลยนะ
เฮ้ยหายไปเร็วจังอะ
นี่เมื่อกี้แกนั่งอยู่นี่นะ นี่นี่ก็เป็นฟืน
นี่นะฟื้นของเคบอกเป็นสามีกันนะ เนื้อใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ เอาไงดีเล็ก
เลยเป็นห่วงแม่ลูกอ่อนแล้วนะ เราไปดูกันไป ผมว่าเมื่อกี้เนี่ย น่าจะไม่ใช่นะพี่ ผมว่าเมื่อกี้น่าจะไม่ใช่แม่ลูกอ่อนนะพี่พี่ น่าจะเป็นเจ้าสมิงแปลงกายมานะเพราะว่าแม่ลูกอ่อนน่ะเคยบอกผมไว้ว่าแกเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวนะพี่พี่ เดี๋ยวผมเนี่ย ขออนุญาตกลับลงไปดูแกด้านล่างนะปกติแม่ลูกอ่อนจะอยู่ด้านล่างป่านู้นเองนะ ถึงครั้งนี้ผมขึ้นมาไกลนะแปลกมากที่แกจะอยู่ไกลขนาดนี้
ใช่ จะไป
ต้องเลี้ยวไปเองนะ
ใช่ เราจะไปตามหา แม่ลูกอ่อนนะ ไม่รู้แกเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ เดี๋ยวเราเป็นห่วงแม่ลูกอ่อนเอามากๆเลยนะพี่ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มัน
ฮะ เอาไงดีเล็ก
จะบอกเมียแกให้อู้แล
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงกรี๊ด
เล็กเร็ววิ่งเร็ว เฮ้ย ได้ไหม ได้ไหม
เป็นไรเปล่าเบอร์อะไรอะ เบอร์อะไรอะ ไม่ทำไม่ทำ มันสมิงจะมาจ้องกินลูกแกนะ
เดี๋ยวเบิ้ลแหละเมื่อคืนเหรอ ขี้ไอเหรอ
Anh đây nè. ฮะ
เหนื่อยมากพี่พี่
วันนี้น่าจะเป็นสามีแกจริงๆอ่ะอายมเมนเวอร์เหรอ เฮ้ย ตายละ กระเป๋า เฮ้ยหนุ่ย กระเป๋าอะ
ไม่รู้ กระเป๋าหายไหนไม่รู้
เฮ้ย แต่กระเป๋าที่เราจะเอามาให้ เฮ้ย กระเป๋าที่เราจะเอามาให้แม่ลูกอ่อนนะ มีข้าวมีข้อเลยนะ มันหายไปไหนอะหนุ่ย
แย่แล้ว กระเป๋าหายอ่ะ ข้างในเนี่ยมีพวกขนมแล้วก็น้ำไหมนะ กะว่าจะเอามาให้แม่ลูกอ่อนนะ
เฮ้ย ผมไม่มีจริงๆนะพี่พี่
ใช่เอาไหมเนี่ย
มันหลุดไปจากล่างหนุ่ยเหรอ
ไม่รู้หายไปตอนไหนไม่รู้ เอาไงดี Lek
เหมือนกันนะ แกหิวมากเลยพี่
เฮ้ยแกนั่งอยู่เลยนะ
สงสารแกมากเลย
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมกลับไปเอาไอ้แกต่อไหม
ได้
เดี๋ยวเรากลับไปเอา ของให้แกกันนะพี่พี่เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปเอาของให้แม่ลูกอ่อนกันนะนี่นะมันเข้าอยู่จากตรงนี้ก็เดินขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะบอกให้แกเนี่ยรอผมอยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวจะไปเอา
ไอ้น้องคุยอะไรอยู่อ่ะ
อืม
ใจอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปเอาของให้กับ หญิงแม่ลูกอ่อนกันนะพี่พี่
ไปเดี๋ยวรอเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ใช่
พี่เฮ้ย
เหมือน แม่ลูกอ่อนจะหายไปแล้วนะ
พี่ผมอุตส่าห์ของกินมาเออ แกหายไปไหนแล้ววะ
ผมไม่ทราบเอาของกินมาอยู่ในกระเป๋านั่นน่ะ
โอ้ เราอุตส่าห์ลงไปไกลนะ
ใช่ ดูว่าแกจะรอไม่ไหวเปล่า
พี่แกหายไปไหนวะ
แกน่าจะหิวมากหรือว่าแกไปหา
ไม่แย่นะ ไม่ทำกับข้าวมาให้แกเลยนะ เป็นไปได้คือแกอาจจะแบบไปอยู่ที่อื่นก่อนนะ
ใช่แกอาจจะไปหาอะไรกินนะ เพราะว่าแกก็หิวมาก
เออมึง มันแกจะไม่อยู่แล้วพี่
ใช่
ผมเป็นห่วงแกแล้วนะ ถ้ามีโอกาสในเดี๋ยวเย็นเนี่ยผมจะมาดูแกต่อนะพี่พี่
ใช่
พี่ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย
ก็ไม่มีอะไรมากนะ
ฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ผมเลยนะ
กะว่าจะมาเยี่ยมแกนะ
สำหรับคลิปนี้นะผมต้องขออภัยพี่ๆเป็นอย่างสูงนะที่
แต่ผมเจอเจ้าสมิงอะมาที่งาน
ไม่เจอหญิงสาวก็เรียงนะแต่ว่า
งาน
ยังโชคดีนะพี่ๆที่ผมเนี่ย
แม่ลูกอ่อนอ่ะผมก็เลยวิ่งเข้ามาช่วยนะ
ไล่เจ้าสมิงไปทันก่อนนะ
แล้ว
ไม่งั้นเนี่ยหญิงสาวได้รับอันตรายนะ
ผมเนี่ย ก็กระเป๋าของผมเนี่ยหายนะ
แต่ว่า
ผมก็เลย
ยังดีนะที่ว่าแกน่ะสามีแกกลับมานะก็คร่าวๆเลยนะผมไปคุยกับแกนะแกบอกว่า
ไปเอา ของ แม่ลูกอ่อนนะ
สามีแกเนี่ยอยู่จากประเทศเพื่อนบ้านเลยนะ
ถ้าขึ้นมาเนี่ย
นานทีจะกลับมานะพี่ๆแต่ว่า
ไม่เห็นแกแล้วนะ
ผมก็ได้บอกสามีแกไปว่าอย่าไม่ต้องไปไหนนะเพราะว่ามันอันตรายนะพี่ๆถ้าพี่
เสียใจมากนะ ช่วยน้องช้ากันไปนะ ตอนนี้นะ
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับ
อะไรดีแล้วนะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ก็คลิปนี้นะก็